สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะครับผม วันนี้มาดู ความคืบหน้าของ บ้านของน้องมุกนะครับผมความคืบหน้านะครับผมอันนี้ก็เริ่มแล้วนะครับผม นะครับผม เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม นี่นะครับผม ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะครับผมนี่นะครับผม เริ่ม เป็นโครงเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะครับผมนี่ก็ นะครับผม จะได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับผม ได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับก็ได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะครับนี่นะครับผม บ้านของน้องมุกนะครับผม วันนี้ช่างไม่ได้มาทำงานนะครับผมวันนี้หยุดนะครับผม ช่างน่าจะหยุดสัก2 วัน 3 วันนะครับผม ช่าง ไม่ได้มาสัก นะครับ บรรยากาศนะครับผม อันนี้ก็ กระท่อมน้อยของเรานะครับผม นะครับผม ก็เหล็กน่าจะ ครบแล้วนะครับผม เหล็กครบแล้วนะครับผมแต่ก็ยัง เหล็กเราไปเซ็นเข้ามานะครับผม ไปขอเข้ามาก่อนนะครับผม เดี๋ยวหาคะแนนส่งทีหลังนะครับผมหาคะแนนส่งทีหลังนะครับผม เพราะว่า ช่างเขามาทำให้ เร็วนะครับผม ช่างเขามาทำให้เร็วนะครับผม กลัวไม่มี เหล็กให้ช่างทำนะครับผมกลัวไม่มีเหล็กให้ช่างทำนะครับผม ก็เลยให้ช่างนะครับผมไป ขอ เหล็กเข้ามาก่อนนะครับผมขอเหล็กจากร้านเหล็กมาก่อนนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าช่างเขาว่ายังไงนะครับผมขอเวลาเขาแค่ ไม่กี่วันนะครับผมก็ หาไปจ่ายเขาเรื่อยๆนะครับผม หาไปเรื่อยไปจ่ายเขานะครับผม นี่ท่อก็จะใส่ต้นเสานะครับผม ท่อนี้ก็จะมาใส่ใน เสานะครับผม ตอนแรกว่าจะยกขึ้นนะครับผมตอนแรกว่าจะยกขึ้นนะครับผมยกขึ้นเสานะครับผม พอดี ไม่มีรถยกนะครับผม ร้านเหล็กครับผมร้านเหล็กร้าน วัสดุก่อสร้างนี่เขา เจ้าของร้านเขาติดโควิดนะครับผม เลยไม่มีรถยกครับผมก็เลย ช่างก็เลยว่าจะผ่าเขายัดนะครับผมผ่า ท่อนะครับผมแล้วก็ไปใส่นะครับผม วางนะครับผมแล้วก็ เทปูนนะครับผม ครับผม อันนี้ก็จะขุด ฝัง ตอหม้อนะครับผม ฝังหลังให้กับน้องมุกนะครับผม ตรงกลางพอดีนะครับผม ตรงกลางนะครับ ลงกองดินเผื่อน้องมุกแล้วนะครับผม อันนี้กองดินนี้จะใช้ไม่ได้นะครับผมเพราะ เป็นดินเหนียวนะครับผม ว่าเป็นดินเหนียวนะครับผม ครับผมบรรยากาศบ้านของน้องมุกนะครับผม เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับนี่นะครับผม ความสูงประมาณ5เมตรนะครับผมความสูงประมาณ5เมตรนะครับผมจากพื้นเสานี้นะครับผมจากพื้นเสานี้ ขึ้นไปข้างบน5เมตรนะครับผม พื้นทางข้างบนนี้สูงกว่านะครับผมข้างล่างจะต่ำนะครับผม ลาดต่ำลงไปนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผมที่มอบให้กับครอบครัวน้องมุกนะครับผม นี่ครับผม บ้านของน้องมุกก็ เดี๋ยวว่า ได้สัก 50% แล้วนะครับผม ได้ 50% แล้วนะครับผม ถ้าเสร็จโครงนี่ก็ 50% นะครับผม 50% นะครับผม บ้าน 50% นะครับผมแต่คะแนนก็ ยังได้ไม่ค่อยเยอะยังขาดอีกเยอะนะครับผมยังขาดคะแนนอีกเยอะนะครับ นี่ครับผมก็สูงพอสมควรนะครับผม น้องมุกของเราก็สูงประมาณ2.50 เมตรนะครับ ความสูงของน้องมุกประมาณ2.50 เมตรนะครับผม ครึ่งของครึ่งเลยนะครับผมหลังคานี้นะครับ ครับผม บรรยากาศตอนเช้านะครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม ตอนเช้านี้ฝั่งทางนี้จะมีลมนะครับผม ฝั่งทางนี้ก็จะมีลมนะครับผมมีต้นไผ่ต้น อะไรครับ ต้นโมกนะครับผม ข่อยใหญ่นะครับผม บังแดดบังแดดช่วงเช้านะครับผม บังแดดช่วงเช้านะครับผมแต่ถ้าช่วงเที่ยงนะครับผม แต่ช่วง10 โมง 11 โมงขึ้นไปเนี่ย จะไม่มีที่อยู่นะครับผมก่อนน้องมุกจะปลูกจะล่ามอยู่ตรงนี้นะครับผม ล่ามอยู่ตรงนี้นะครับผม ถ้าตอนเช้าก็ยังมีลมนะครับผมยังมีลม ยังมีเงาต้นไม้ บังนะครับ แต่ถ้าตอนเที่ยงมาแล้วมัน ก็จะร้อนนะครับผม เดี๋ยวก็จะทำที่ปลูกตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็กางเต็นท์นะครับผมกางเต็นท์ข้างบน ให้น้องได้หลบแดดหลบฝนอยู่ตรงนี้นะครับไม่ เพื่อน้องได้มีที่ หลบแดดหลบฝนก่อนนะครับผม ช่างทำงานเร็วมากครับผม ผิดคาดกันครับผม ผิดคาดกันเลยนะครับผม หาคะแนนไม่ทันนะครับผมหาคะแนนไม่ทัน ทำบ้านให้กับน้องมุกนะครับผม ช่างก็จะทำเรื่อยๆนะครับผมได้ทำแล้วก็ทำเรื่อยๆนะครับผม เราก็หาคะแนนเรื่อยๆนะครับผม หาไม่ทันค่าช่างเลยนะครับผม หาไม่ทันค่าซื้อกองให้ช่างทำนะครับผม อันนี้ก็ ซื้อมาก็โทรละ 100นะครับผมโทรละเกือบ100เลยนะครับผมโทรละ100เลยนะครับผม16 ท่อ อันนี้ก็ หมดเยอะนะครับผมอันนี้ก็1,000 กว่าบาทแล้วนะครับผม1,000 กว่าแล้ว ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับผม นี่นะครับผม อยากให้มีบ้านให้ก่อนฝนตกนะครับผมถ้าถึงฝนตกถ้าถึงหน้าฝนแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมน้องมุกนะครับผม ถ้าฝนตกแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมน้องมุกนะครับผม เจ๊นะครับผม นี่นะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม จะเฉะนะครับผม เพิ่งแห้งนะครับผมถ้าฝนตกนี้วันนี้อาจ แห้งเร็วนะครับผมมุกจ๋า มุกจ๋าเด้อ สวัสดีค่ะ บนสูงจบแล้ว เสียงจำหวาน นี่นะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับผมเอาขยะไปทิ้งนะครับ มาดูบ้านน้องมุกต่อนะครับผมนี่ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมช่องพังน้องมุก Family นะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่ เข้ามาเมตตานะครับผม ที่เข้ามาเมตตาให้กับน้องมุกนะครับจะได้มีบ้านให้น้องมุกอยู่นะครับผม สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ